勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวของแถมจากขนมแคมปัสนั่นเอง ซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นคิวของ Kamen Rider Zero-One นะครับ ผมก็ได้มาทั้งหมด 5 แพ็คนะครับผม เต็มจอกันเลยทีเดียวนะ นั้นเดี๋ยวเราไปแกะจากซองพลาสติกใสมาดูลายของซองขนมด้านในกันดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะออกจากซองพลาสติกใสเรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่ดูมา 5 แพ็คผมก็ได้มาทั้งหมด 4 ลายนะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีแค่ 4 ลายหรือเปล่านะครับ ถ้าใครเจอลายนอกเหนือจากนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากลายแรกที่ผมได้มากันเลยนะครับ นี่มาดูใกล้ๆกัน ลายแรกที่จะให้ดูเป็นลายของ Masked Rider Zero-One นะครับ ในตัวลายนี่มันจะออกเป็นสีเขียวๆหน่อยนะ สวยงามนะครับ ด้านหลัง นี่ ด้านหลังก็จะบอกว่ามีสะสม 90 แบบเลยนะครับ แล้วก็สะสมก่อนวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับผม นี่ มีโลโก้เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ Masked Rider Zero-One มาดูซองที่ 2 กันนะครับ ซองที่ 2 ก็เป็น Masked Rider One Can นะครับผม พระรองของซีรีส์นะครับ นี่ สวยงามนะครับ ตัวต่อมานะครับผม Masked Rider Valkyrie นะครับผม เสือชีต้านะครับ แล้วก็ลายสุดท้ายนะครับผม Masked Rider Horobi นะครับ ครับผมและในส่วนของลายซองการ์ดนะครับ ก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินล้วนเลยนะครับผม นี่ด้านหน้าก็จะมีโลโก้แคมปัสนะครับ ตัว Masked Rider Zero-One แล้วก็ตรงนี้เขียนว่าการ์ดพลัง Masked Rider Zero-One นะครับMasked Rider Zero-One Zero-One หรือ Zero-One ก็ได้นะครับ นี่ด้านหลัง นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับผม มาเริ่มแกะจากซองที่ถืออยู่นี่แหละนะครับ ซองแรกขอแกะสวยๆหน่อยแล้วกันนะครับผม มาครับผมได้แล้วมาครับใบแรกฟึบ ด้านหลังแคมปัสนะครับผม ฟืบนี่พลิกมา ใบแรกของเรานะครับ Mask Rider Zero-One Metal Cluster Hopper นะครับ นี่มาถึงก็ได้ร่างรองสุดยอดเลยนะครับผม เท่มากนะครับร่างนี้ งั้นเดี๋ยวซองต่อไปเราไปแกะแบบเร็วๆกันดีกว่านะครับ แล้วก็ซองสุดท้ายของแพ็คแรกนะครับ ชึบ ครับผมหลังจากเราเปิดไปซองแรกนะครับ ก็ต้องบอกว่าดวงดีมากๆเลยนะครับผมพอเราได้มาทั้งหมด10แบบเลยนะครับจาก12ห่อนะ แพ็คแรกนี่ผมได้ซ้ำมาแค่2ใบเองนะครับผม ที่เหลือนี่10ใบไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะสำหรับ Masked Rider Zero-One ซ้ำน้อยอยู่นะครับผมล็อตนี้ แต่เราดูแพ็คเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องไปดูแพ็คอื่นๆกันบ้างนะว่าแพ็คอื่นๆจะมีซ้ำกันมากกว่า2ใบไหมนะในแพ็คหนึ่ง ไปดูแพ็คที่2กันต่อเลยครับมาต่อกันที่แพ็คที่2เลยนะครับ ซองสุดท้ายของแพ็คที่2นะครับ ชึบ โฮโรบินะครับผม เปิดเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับสำหรับแพ็คที่2แล้วก็ได้มาทั้งหมด7แบบเลยนะครับผม จาก12ห่อได้มา7นะครับแล้วก็ซ้ำไป5ใบเลยนะครับเนี่ย Zero-One เยอะมาก อันนี้ผมยังไม่ได้เอาไปรวมกับ แพ็คแรกนะครับ เพราะว่าผมจะดูว่าแต่ละแพ็คเนี่ยมันจะ ได้แบบมาซ้ำกันประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวหลังจากเปิดเสร็จเดี๋ยวผมไปรวมทุกแพ็คนะครับแล้วก็มาดูกันอีกทีว่าได้มาทั้งหมดกี่แบบนะ5แพ็ค นั้นเดี๋ยวเราไปดูแพ็คที่3กันเลยนะครับเริ่มจากซองแรกกันเลยนะครับแพ็คที่3 ซองสุดท้ายของแพ็คที่3นะครับ ชึบ บอกเลยว่าแพ็คที่3 Zero-One เยอะมากนะครับ ครับ หลังจากที่ผมดูแพ็คที่3มาเมื่อกี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าแพ็คนี้เป็นแพ็คเกลือของแท้นะครับ เพราะว่า ได้มาแค่2แบบนะครับผมจาก12ห่อ โอ้โห ซ้ำเยอะมาก ดูทุกคน Zero-One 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 เหลืองหมดเลยนะครับเนี่ย โอ้โห มีอยู่2แบบนะครับ ทั้งแพ็ค เป็นแพ็คที่เกลือมากนะครับ แพ็คที่3เดี๋ยวเราไปต่อกันที่แพ็คที่4กันเลยนะครับ มาครับผม แพ็คที่4 แพ็คเกือบสุดท้ายนะครับ มาเริ่มกันเลย ซองสุดท้ายของแพ็คที่4นะครับ ชึบ ฟืบ ฮิวมาเกียนะครับผม ครับ และสำหรับแพ็คที่4นี้นะครับ แล้วก็ มี6แบบนะครับผมที่ได้จากแพ็คมานะครับ แล้วก็ ซ้ำภายในแพ็คตัวเองครับ อีก6แบบนะ ครึ่งๆกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับแพ็คที่4อันนี้ก็ยังพอรับได้อยู่นะ ซ้ำครึ่งหนึ่งนะครับ นั้นเดี๋ยวเราไปดูแพ็คสุดท้ายกันเลยดีกว่านะ มาครับผม แล้วก็มาอยู่กับแพ็คสุดท้ายกันแล้วนะครับ ขอแบบแพ็คแรกได้ไหมที่ซ้ำแค่2ใบอะ แพ็คอื่นนี่ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ซองแรกกันเลยนะครับ ไป แล้วก็มาถึงซองสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ วันแคนวาคิลี่ไม่ออกเลย ออกแต่ซีโร่วันโฮโรบิ โอเคโฮโรบินะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการแกะการ์ดออกจากซองแคมปัสทั้งหมด 60 ซองเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้นับมาแล้วนะว่าได้มาทั้งหมดกี่แบบแล้วก็กี่ใบนะครับ อันนี้ก็คือกองที่ซ้ำแล้วก็กองที่ไม่ซ้ำนะครับ มาดูกองที่ซ้ำกันนะ อันนี้คือกองที่ซ้ำทั้งหมดนะครับ กองนี้ก็จะมีทั้งหมด 44 ใบเลยนะครับผมที่เราได้ซ้ำจากกองที่มันไม่ซ้ำนะ 5 แพ็คก็ซ้ำ 44 ใบนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าเราจะได้มาทั้งหมด 16 แบบนะครับผม จาก 60 ซองซ้ำไป 44 ไม่ใช่น้อยเลยนะครับผมที่ซ้ำ นั้นเดี๋ยวเรามาดูแบบกันทีละใบกันเลยนะ มาดูใบแรกกันนะครับ รายละเอียดด้านหลังก็จะเหมือนกันทุกใบนะครับ เป็น แคมปัสนะครับผม เป็นโลโก้แคมปัส แล้วก็พื้นหลังสีเหลืองนะครับ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้แคมปัสอยู่มุมขวาบนนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีค้อนกรรไกรกระดาษนะครับ เอาไว้เล่นกันได้นะ ก็จะมีชื่อเขียนไว้นะครับ Mask Rider Zero-One Rising Hopper นะครับ Attack ก็คือพลังโจมตีนะครับ 14,000 แล้วก็นี้เป็นพลังป้องกันนะครับผม 10,000 ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนะครับเนี่ยนะครับ แบบอันนี้ก็คือแบบที่ 1 นั่นเอง แล้วก็เป็นโลโก้ Mask Rider 0101 แบบภาษาไทยนะครับ นี่แบบแรกก็เป็น Rising Hopper นะครับผม Mask Rider 01 ใบต่อมานะครับ ใบต่อมาก็เป็นแบบที่ 2 นั่นเองนะครับ เป็นกระดาษนะ นี่กระดาษ เป็น Mask Rider 01 เหมือนกันนะครับ คนละท่า ต่อมาใบที่ 3 นะครับ ใบที่ 3 ก็เป็น Mask Rider 01 Rising Hopper เหมือนเดิมนะครับ คนละท่า เป็นกระดาษเหมือนใบที่ 2 นะครับ แล้วก็มาดูใบที่ 4 กันนะ ใบที่ 4 นะครับ นี่ก็ยังคงอยู่กับ Mask Rider 01 นะครับผม Rising Hopper กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย นี่โฟกัสสักหน่อย ต่อมาก็ใบที่ 5 นะครับ ใบที่ 5 ก็เป็น Mask Rider 01 Rising Hopper อยู่นะครับผม แต่อันนี้จะถืออาวุธมาด้วยนะครับ ต่อมาใบที่ 6 นะครับผม ใบที่ 6 ก็เป็น Mask Rider 01 อันนี้ร่างใหม่แล้วนะครับ Mask Rider 01 Shining Hopper นะครับผม นี่ร่างนี้สุดเท่นะครับ มาดูใบต่อไปกันนะ ใบต่อมานะครับผม ก็จะเป็น Mask Rider 01 Shining Assault Hopper นะครับ เป็นร่างวิวัฒนาการอีกขั้นหนึ่งของ Shining Hopper นะครับ นี่ สวยงามมาก มาดูใบต่อไปกันนะครับ ใบที่ 8 แล้วหรือเปล่านะ ใบที่ 8 นะครับ Mask Rider Zero-One Shining Assault Hopper เช่นเคยนะครับ แต่นี้จะมาพร้อมอาวุธ ของเขานะครับผมในโหมดปืนนะอาวุธ ใบต่อมานะครับ นี่ร่างรองสุดยอดใบแรกที่เราเปิดได้นะครับ Mask Rider Zero-One Metal Cluster Hopper นะครับ ร่างนี้นี่เท่มากเลยนะครับผม สวยงามมาก ใบต่อมานะครับ นี่ใบต่อมา ก็จะเป็น Mask Rider Zero-One นะครับผมกับมอเตอร์ไซค์ของเขานะครับ Mask Rider Zero-One with Rise Hopper นะครับผม ผมลืมบอกแบบเลย แบบมันน่าจะตัวเล็กไปนะครับ อาจจะมองไม่เห็น อันนี้เป็นแบบที่ 19 นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกันสักหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้แบบที่ 1 นะครับ แบบที่ 2 แบบที่ 3 นะครับ แล้วก็แบบที่ 4 แบบที่ 5 นะครับ แล้วก็จะข้ามมาเป็นแบบที่ 13 เลยนะครับผม 13 แล้วก็ 14 นะครับ 14 15 นะครับผมแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็น 16 นะครับ โอเค แล้วก็ Masked Rider Zero-One กับมอเตอร์ไซค์ก็เป็นแบบที่ 19 นะครับ มาใบต่อมากันนะครับ มาตัวอื่นบ้างนะ อันนี้เป็น Mask Rider Horobi นะครับ Sting Scorpion นะครับผม แมงป่องนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ 36 นะครับ ข้ามมาไกลมาก ใบต่อมานะครับ แบบที่ 37 ก็ยังคงอยู่กับ Mask Rider Horobi นะครับ อันนี้มาถือธนูด้วย เท่เลยนะครับผม แล้วก็ใบต่อมานะครับ แบบที่ 38 นะ ต่อกันเลยนะครับ Mask Rider Horobi ใบต่อมานะครับ นี่มาอีกตัวบ้าง Mask Rider Towser นะครับ ประธาน 1000% ของเรา เป็นแบบที่ 45 นะครับ แล้วก็แบบต่อมาแบบที่ 46 นะ ก็เป็น Mask Rider Towser นะครับ ถือดาบด้วยแต่ว่าเห็นแค่ครึ่งเดียว แล้วก็ใบสุดท้ายที่เราได้มานะครับ ในคลิปนี้ก็คือ นี่เลยนะครับผม ฮิวมาเกียนะครับ เวอร์ชันปัจจุบันนั่นเองนะครับผม ฮิวมาเกีย Current Type นะครับ เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน นี่ ก็จะเป็นสีขาวนะครับไอ้ตรงสีกรอบเนี่ยมันก็จะทำให้เข้ากับตัวละครด้วยนะครับอย่าง Zero-One มันจะเป็นสีเหลืองนะครับผม แต่ผมเห็นมันออกเขียวๆนะที่ลายการ์ดอะแต่ที่ผมดูในซีรีส์มันก็คือเหลืองสะท้อนแสงนะครับเหลืองนีออน เขาก็จะใช้สีเหลืองนะครับนี่โฮโรบิก็ใช้สีม่วง สีม่วงหรือสีชมพูสีม่วงนะครับแล้วก็ทาวเซอร์ก็ชมพูเอ้ยม่วงนะครับ แล้วก็ฮิวมาเกียร์สีขาว ได้มาทั้งหมด16แบบนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรายละเอียดของการ์ดทั้งหมดที่ผมมีนะครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของแถมจากขนมแคมปัสนะครับการ์ดพลัง Masked Rider Zero-One นะครับผม ก็มีให้สะสมตั้งแต่วันนี้จนไปถึงเดือนธันวาเลยนะครับ พอเดือนธันวาขึ้นปีใหม่ปุ๊บก็อาจจะเปลี่ยนของแถมนะครับใครที่ชอบ Masked Rider Zero-One นะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับผมสำหรับการ์ดพลังตัวนี้นะครับมีให้สะสมตั้ง90แบบเลยนะครับผมบอกเลยว่าแบบเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ไอ้ตรงลายหน้าซองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีแค่4ลายนี้หรือเปล่านะครับถ้าใครเจอนอกเหนือจาก4ลายนี้ก็ คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับผม โอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนไป เรามาแปลงร่างเป็น Masked Rider Zero-One กันสักรอบดีกว่านะครับ
Zero-One Driver. Jump! Authorize.
เฮชิน
A jump to the sky turns to a rider kick.